เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง GG 1842กันอีกเช่นเคยซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กับคอนเทนต์100 วันใน ONEBLOCK วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะเพิ่มเติมคือมีเพื่อนมาด้วย
เราเอง นามิ Channel
ยังไม่ทำคลิปเลยไม่ใช่เหรอ
เออ ไปกดติดตามให้หน่อย
ไปกดติดตามช่องนามิ Channel ด้วยฮะไอ้รูปอะไรนะจิ๊ก
เอา
มึงไปตีกูเหรอ
ไอ้ไม่เห็น
อย่ามาตีฉันนะเฟ้ย
แป๊บนึง
อะไร ขุดดินดีรออะไรโอเคนะเราเริ่มเลยนะวันนี้เราไม่พากดีกว่านะเราเล่นกับเพื่อนเนาะเราจะไปพากทำไมเอาออกดิ ออก
ไม่ฉันจะขุด
โอเคนะทำสติ๊กรอก็ได้
เดี๋ยวตกอ่ะ
ทำที่ขุดไม้มาโอ้ลืมไปเลยทำไม่ได้
มันจะตกอ่ะ
วันนี้วันที่อะไรนะวันที่อะไรเท่าไหร่วะ วันที่2แต่เล็กเพิ่งวันที่1เอง ใช่ไหม อะไร
เกือบ
เสียงดังอักขนาดนี้ไม่ใช่ก็บ้าแล้ว
ไม่เลย
เล็กออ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 ก ถ้างั้นฉันตีเกจ้ะ เฮ้ยกอง
อะไรอ่ะออกไป
อู้ได้น้ำอะไร
ไป
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ฉันขอเอากล่องก่อนฉันจะเก็บน้ำให้เธอ
แก
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เก็บอันนี้ให้
มึงฆ่ากู
นะเดี๋ยวพี่ทำอะไรสักอย่าง
มึงฆ่ากูทำไม
อเล็กขุดอันนั้นออก ไม่มีไม้อยู่ตรงนี้อเล็กอย่าทำให้ตกนะ ขุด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 ยัง ขุดแล้วใช่ไหม อุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ๊ย
ขอโทษขอโทษ
ตีแล้วทำไม
โอเควางบล็อกไม้อัด ไม่เป็นไรโอเค วางบล็อกน้ำสำเร็จ
ทำไมฉันลงไปไม่ได้
โอเคเราวางบล็อกน้ำสำเร็จแล้วอเล็ก
ทำไมแล้วลงไปไม่ได้อะ
อะไรอย่าพึ่ง ขุดดีรออะไร
โอ๊ย
เอ้ย เอาออกก่อนออกก่อนออกก่อน
ยังสวย
พี่จะตัดน้ำละ3 2 1บ๊ายบาย ขอโทษ
แกก็เชิญ
อะไร อะไรอีก อะไร
ช่องแกชื่ออะไรวะ
ช่องGG 1842
ตีหัวเลยนี่ ตีหัวเลย
อะไร
ตีหัว
ฉันมีหัวนะ อ่ะอเล็กอเล็กเอาไม้วางไว้ เอาดินวางถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วไม่ใช่ เอา ไอหมูชั่วอเล็กมันจะเริ่มมีปีศาจแล้วนะถ้ามันมีหัวใจอ่ะ เข้าใจไหม มันเริ่มมีแล้วนะ
อะไร
เริ่มมีแล้วนะปีศาจเนี่ย อะไรไม่ต้องทำ intro ดีกว่าพี่ว่า
ทำอินโดให้เล็กน้อย
อุ้ยแกอย่าฆ่าบัวนั่นของดี
ทำอินโดให้เล็กน้อย
ก็บอกว่าโหลดอยู่ไง ไอ้ฉันถ่ายคลิป โอเค วางบล็อกไม้ไว้ ห้ามอยู่ใกล้ๆกันนะไม่งั้นจะโผล่ด้วยกันเฮ้ยเล็กเก็บไว้เก็บไว้เก็บฟางไว้ เออ ของดีไงของดีอ่ะ
ฉันจะฆ่าพวกแกสองคน
บอกว่าอะไรนะ จะฆ่าหมู อะไร แก มีของดีเยอะมากเลยนะ อย่านะไออเล็ก มีของดีเยอะ
ฉันจะไปเก็บของ
แกมีของดีเยอะนะ
ฉันจะไปลงไปเก็บของ
เฮ้ยแตงโม ได้แต่แตงโมเนี่ยพี่บอกให้นะ ทุกวันที่ฉันได้มาฉันได้แต่แตงโมบอกให้ตั้งแต่เริ่มเกมบล็อกอันที่3ก็คือแตงโม What อเล็กเธอตีตกตานะ
เอาอะไรนึกว่าที่ขุดอะ
อ้าวทำไมเราอยู่รวมตัวกันวะ อ๋อลืมไปเลยห้ามอยู่ใกล้ๆ ห้ามอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด
ทำไม ทำไมอะ
ไม่งั้นเราจะไปโผล่ตรงกลาง โอเค
โครงการตรงไหน
ก็ตรงกลางตรงไอ้บล็อกนี่มันเป็นบล็อกหนึ่งอันแรกไง ฉันจะทำอันนี้กินแหละ
นี่
นี่ขนมปัง
นี่
น้องหมูฉันอยากฆ่าแกอ่ะบ๊ายบาย เอาตายเลย พี่จะโอ้อดเลยต้นไม้ฉัน ก็จะโตแล้วนะ แบบฟินๆอ่ะชิวๆหรอ ชิวๆไม้อะไรดี ชิวๆว่างั้น แบบเข้ามาเก็บ
ได้แก่แล้ว
ได้แกะแล้วฆ่ามันเลยอย่าให้มันตกนะ ถ้าเป็นเนอะแต่ว่าถ้าเราเจอเป็นหนึ่งอะไรนะ
อหย่างวะอหย่างวะ อหย่างตัวกู
มันจะนั้นแล้วนี่มันจะวันที่3แล้วนี่ บูอ้ายแก ตกตาม แก
นี่อะไรสร้างให้มันกว้างขึ้นแหละ
ตัวอะไรปะเนี่ย โอ๊ยขอโทษ เมื่อกี้ฉันวางบล็อกแต่มันเด้งอะ เด้งอีกแล้ว เฮ้ยจะเริ่มวันที่3แล้วนี่ เนี่ยบอกว่าวันที่3เลยเพิ่งวันแรกเองใช่ไหม ฉันรู้นะ
อันนี้วันที่2ของฉัน
วัน
เนี่ยบังว่าผีปอบ
โอ้ย
นี่อุตส่าห์ไว้ไป
เห็ดฉันต้องการกินเห็ด อ้าไม่อย่าตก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 นะลูกอย่าตกนะอย่าตกเย้ได้เห็ดมา
ไอ้เวน
ดีนะที่ยังไม่ตาย มันเริ่มมืดแล้วนะเนี่ย แกมันเริ่มดึกแล้วนะ มด ตีแกะตีแกะ
ถ้าไว้ตาย
ตีแกะอย่าให้ตายตีแกะอย่าให้ตายอเล็กตีเอ้ยไอ้บัวชั่วมันตกเป็นตึกหมาเลย ไม่ หัวร้อนหัวร้อน ขอโทษนะครับวันนี้เราค่อนข้างหัวร้อนหน่อย
ไว้ตายเกือบตก
ควายเตะกับตกเกมนิสัยไม่ดีเดี๋ยวมันก็ติดเหลืองหรอก มันมืดมากแล้วมันก็มืดสุดๆไปเลยนะเนี่ย
โทษที
กูมีขนมปังกูมีแตงโมกูมีไม้กูฉันมีของจำเป็นทั้งหมดเลย
เอาพี่แล้วพี่ดึงมาทำไมอะอเล็กยกำลังจะ
เก็บช่วยใช้กรรมซะ
ไม
ช่วยใช้กรรม
่
ไม่ ช่วยใช้กรรมเลยช่วยใช้กรรมเลยมันก็คือน่ากลัวเนี่ยมันเกิดที่พี่ตีเลย อย่าขุดตอนมอนอย่าขุดตอนนี้นะอย่าขุดอย่า ถ้าขุดปุ๊บมอนเกิดอย่างแน่นอน creeper นี่โอ้สีเขียวๆแบบนี้ไม่ต้องพูด เข้าใจไหม อย่าขุด
ตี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 ให้มันตาย
ขุดมาเดี๋ยวพี่ขุดนะ creeper จะเกิดนะ อย่าเกิดนะเห็นไหมเฮ้ยหิน เราไม่มีอะไรเลยเอาขุดไปกัน มาขุดจอมกัน ยังไงมันก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ซองกับแบกกับแป๊กเออังก็มันกัน
เดินน้อย
ถ้าตาละนางจึง
ก็เดินผ่านเลย เอ้า
อย่า ออกไปก่อน
มันดึกแล้วนี่ เพิ่งไป8 นาทีเองรู้ไหม เลข7 นาที ใช่ไหม เพิ่ง7 นาทีเองอะอะไรอะ ต้องแจกลิงก์แล้วโอ๊ย
ก็ตีมันตกเลยดีถ้าเกิดมี monster มา
อ๋ออันนี้ลืมไปเลยอันนี้มันเป็นหนามนี่เห็นว่าแล้วไม่ตกเสียงนึกว่า creeper ตกใจ จริงนะอเล็ก
ให้หนาม
เสียงมันนึกว่า creeper นี่ อะไร เจ็บปะล่ะ อาจจะมีคำหยาบอาจจะมีคำหยาบนะครับอย่าไปทำตามนะครับ เพราะติดกับไอเด็กเวรคนนี้ คำแรกไปผ่านไป
ดูเลือดเล็ก <laughs> ดูหนังตีไต
อเล็ก
ที่แตกแตงโม
เอาหมูมาจากไหนวะ ไอ้ไม้เหรอตกใจหมดเลยนึกว่ามันยังไม่ creeper ออกมารีบวิ่งเนี่ยรู้ไหม
คลิปออกมาเราก็ต้องตี
ดีแบบนี้เหรอ ดีอย่างเงี้ยเหรออเล็กดีอย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ตีกูเนี่ยกล้าตีกูตีเลือดกูให้น้อยอยู่ไหม ปวด
เสียงแกต้องพูดดังๆหน่อยสิเดี๋ยวก็ไม่ได้ยินหรอกเดี๋ยวก็
เอ้ย
อะไร
ได้ยินไป กูขอขุดตรงนี้นะ อ้าวขุดไปก็ไม่ได้ประโยชน์เลยหรอก วางแม่งเลย
โอ้ my god จะทำ pickaxe รอเลย อ่ะฮะ pickaxe มา ก็ไม้มาอันนึงแล้วก็ดาบมาเตรียมตัวไว้
ทำไมกูไม่ได้อยากตาย
ก็เผื่อเจอไง
เจออะไร
creeper
กูนึกว่าเจอกู
ไม่ใช่ ถ้าแกฆ่าตอนนี้จะใช้ดาบพกดาบมานะ
ใช่สิจะเล่นก่อนฉัน เนี่ยเห็นไหมช่องนี้
นี่หมดนะว่าแกบอกว่าช่องนี้เลวอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรถ่ายใหม่ก็ได้ เริ่มตั้งแต่วันอันนี้เอาใหม่เอาใหม่ พื้นที่ไม่เพียงพอเล็ก
โอ้ยเวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นแค่นี้ก็สนุกนะ
อะไร
กูมีบล็อกดินอยู่2บล็อก แตงโมอยู่3อัน
นายต้องไปลบอะไรสักอย่าง อะไรแกตกมือ ตีให้ตาย
อย่ามันจะตกมาตกแล้ว
อย่าตกนะอย่าตกนะมึงอย่าตกนะ
พี่มีดาบไม้ไหมอ่ะ
นี่ไงมึงถ้ามึงฆ่ากูนะเก็บตายนะ อ่ะเอาไป
เขียวขนาดนี้
เตรียมตัวเลยใช่ เอาฟางมาเอาฟางให้พี่เอาฟางให้พี่ เดี๋ยวสร้างเป็นฮาโลวีนหน่อยเดี๋ยวนี้อเล็กมาหน่อยขอหน่อย เอาให้พี่หน่อย แต่นี่ฟักทองโอเคแล้วก็ฟักทองอ่าฮะ เอามา อ่าฮะ โอเคอเล็กขออีกหน่อยฟางยังอยู่กับตัวอเล็กอยู่เลย ไก่มา
โอเค
เอาฟางมาให้พี่
นั่นไงอยู่หลังพี่นั่นแหละ
มา มีคอนเทนต์เล่นกับน้องนี่สุฮาแน่ๆเลย ขอให้มีคนติดตามเถอะสาธุ
มันคืออะไรทำไมมันแข็งจังเลย
มันคือกระดูก ให้เจ้าสิ่งนั้นเรียกว่ากระดูกครับ
โอ๊ย ตรงบล็อกพอดี
มัน เงียนโอ้ได้มา3,000เลยขอบคุณครับ วันที่3มันจะเริ่มสักทีดิฉันอยากเริ่มแล้ว
วันนี้ฟังฉัน
เฮ้ยไม่ใช่ดิวันนี้วันที่4
โอ้ยกระดูก
วันที่4ใช่ไหม ใช่วันที่ 4ต้องไปดูแล้วว่าวันเท่าไหร่เนี่ยอย่างใน
มันได้ประโยชน์
YouTube เนี่ย
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้
เกมดิ ทำไมวิดีโอมันน้อยพี่คิดว่าไหนไม่มีประโยชน์ก็ลบมัน
มาแล้ว
แล้วก็เก็บคลิปไว้ใน
ROV ไง
ฮะอะไรนะ
ROV ไง
ฮะ
เมมเยอะด้วยนะ
เออโอเค จะลบฟรีไฟด้วยก็ได้
อ๋อเหรออ๋อจริงอ่ะ
ฉันจะเล่นPUBGมา
ตอนนี้แก ต้องไปลบด้านในวะ โอเคลบแล้วอเล็กเข้ามาเลย
น้ำร้อนฉันลิงกัง
เข้ามา เข้ามาแมป เข้าไหมครับต้องเข้ามาเร็วๆ
โอ้ยมันจะได้เป็นแหวนสิ
ตอนนี้ข่อยกลัวแล้วเนี่ยเหลือแค่คนเดียวเนี่ย
กลัวหา
ไม่ใช่ใจเกเรซะหน่อย เฮ้ยอเล็ก แกอย่าทำของบ้านตัวเองพังนะ ไม่รับผิดชอบนะใช่ไหม โอ้ my god เพิ่งทำฟิล์มมาอเล็กอยากลองทดสอบแบบว่าฟิล์มมันแข็งแรงขนาดไหน
เข้ายังเนี่ย
เข้าแล้ว เข้าตั้งนานแล้วด้วยเนี่ยได้กับ แฟนคลับอยู่แฟนคลับคือใครแฟนคลับมีแค่โอเค
ยัดตูด
อเล็กนี่เด็ก
อะไรเนี่ย
ถ้าแกเข้าเกมดิ
พี่ตรงนี้นะ อันนี้กระตูด
อย่าติดเหลืองเดี๋ยว 18 บวกไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวติดเหลือง no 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 I don't ห้ามพูดอะไรเกี่ยวกับ18 บวกเพราะว่าคลิปฉันคือช่อง สำหรับเกมเมอร์
เอาล่ะก็เริ่มใหม่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ไม่เพียงพอวันนี้ก็มาวันที่3ของผมแล้ว
แต่วันนี้วันที่4ของฉันแล้ว
เออฉันรู้แล้ว
อเล็กถ่ายคลิปเหรอ
เออ
อ่าฮะวันนี้จะไวๆหน่อยนะวันนี้วันที่4 แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับขุด ไปเรื่อยๆสไตล์ผม
พื้นก็กว้างขึ้นเลย
ถ้า creeper ออกมานี่จะตายนะครับอ่ะสวยแล้วนี่ creeper อะไรอย่างเงี้ย น้องไก่น้องไก่น่ารักเอาตีครั้งเดียวตายเลยอย่างวะ ก็จะมีอะไรนะ pickaxe ขอบคุณ คุณ ขุดให้พี่ขุดให้พี่ขุดให้
ออกไป
กองอะไรกองมีดินเต็มเลย
อ้าว ขอดิน
อะไร ดินเยอะ เนี่ยดินเนี่ย
เราก็ไปเพิ่มพื้นที่กันเลย
มาเดี๋ยวพี่ทำเองดีกว่าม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 าเอาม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 า มา เอามา
โอเคงั้นเอาไป
อู้โยนแบบให้เยอะๆ
เอ๊ะหกกล่อง
กองทิ้งเลยเฮ้ยดินสีเขียวด้วยนะเย้บ้านเราจะได้อารมณ์สมบูรณ์สักที
เฮ้ยดิน อ้าวหมู
พี่แต่แถวๆนี้เป็นกองกระจุก โอเคไหมอเล็ก อ้าว ดินไม่ โยนทิ้งอเล็ก เราเสียดินไปแล้วตั้ง36ไม่เป็นไรอเล็กดู เราก็ยังมีที่อยู่นะ โอเค แล้วเลเวลฉันหายด้วยนะ ใจร้ายอ่ะคนสร้างแบบนี้ใจร้ายอ่ะ ใช่ไหม ว้าย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
อะไรวะ
ตายอีกแล้ว
เป็นไรตาย ไม่ตาย เออแม่งน้ำให้อีก
ออกเบอร์รี่โตแล้ว อ้า ทำไมแบบนี้มันดวงสวยจังเลย
อะไรอีก
ยังไงมันเริ่มอารมณ์สมบูรณ์แล้ว มันเริ่มอารมณ์สมบูรณ์แล้วอเล็ก
อุดมฟ้า
ว้าวอารมณ์สมบูรณ์ของจริง
ดาบอยู่กับกู ดินก็อยู่กับกู
หมด
เอากูได้ดินกลับมาด้วย ได้ดินมา3 อัน
What the ที่ไปลงมอสของไม่ตกหรือเปล่า ฮะ
พื้นที่เรากว้างขึ้นแล้วนะครับทุกคน
อย่าเก็บหยุดหยุดนั่น
โอ้ยออกไป เฮ้ย
เอาบัวเห็ดมา
เย้
ฉันไม่เคยถ่ายคลิปนานนานมากยกเว้น A E I O U ใช่ไหมนานมากมากแต่อันนี้คือนานกว่าเพราะว่า100 วันไงฉันจะถ่ายประมาณ1ถึงวันที่6นานไหม ถึงวันที่6นานนานนานคลิปนาน100 วันของจริงใช่ไหม
เต็ม
ไปดูก่อน ถึงวันที่5ไอ้ต้นนี้มันโตสักทีอะไรรู้ไหมไอ้ต้นเนี้ยมันไม่โตสักทีบอกให้ เนี่ยอ้าวหายไปเลยอ้าววัด ไอ้บัวเห็ดอยากกินบัวแต่มันไม่มีเห็ดให้เรากินนะดิ
เดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ย
อย่ายอมใจตายหยุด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  หยุด มันไม่ได้ โอเคได้เลเวลกลับคืนมา ดันไก่ตกได้ไหม ตายเลยโอเคขอบคุณ อะไรไปใส่ดินตรงนี้ทำไม ต้องอยู่ไกลๆวะ อุ้ยแกะ ฆ่ามันฆ่ามันแต่อย่าให้ตก ฆ่ามัน
23 อัน
ฮะ
ดิน23 อัน
แต่พี่ไม่ได้ตกไอ้แกะ ไอ้แกะมันฆ่า โอเค
โอ้โหเยอะ
ดิน23 อัน คนที่ดวงซวยที่สุดในโลก ฆ่ามันอีกฆ่ามันอีก อย่าให้มันตกเฉยๆ
จะทำให้มันตก แกะไง
อ่ะฮะ ตกแบบตาย
ไอ้เหี้ยกว่าจะขุดได้เนี่ยเบสล็อก
มันจะอัปเดตอะไร14 13 12 11ทีนี้จะมี monster เกิดแล้ว1 0ฮะ อะไรที่ไม่มีหินแล้วเดี๋ยวพี่ไปทำอันนี้รอเลยมีหินแล้วมีหินแล้ว อะไรกันมีหินแล้ว ทำ pickaxe หินรอแล้วก็ทำดาบรอ2อันมา เล็กเอาดาบไปอันนึง อ่ะ เอาดาบไหม
เอา
เอาไป
ทีนี้ใครจะเข้ามาต้องเข้ามา
creeper มันเข้ามานี่ซวยคนเดียวเฮ้ยหินหินหิน เฮ้ยกล่อง อะไรเฮ้ยมีดาบเหล็กสำหรับอเล็กเลย เอาไหมดาบเหล็กแต่ห้ามตายแต่ห้ามตายนะใส่ในกล่อง ห้ามตกตายนะทีเนี้ย มีขนมให้เรากินด้วย ฉันระแวงว่ะฉัน
ตก
อเล็กดาบเหล็ก
ไม่ดาบเหล็กไม่ได้อยู่กับเรา
อ๋อ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณโชคชะตาที่ไม่ปั่นป่วน น่ากลัว
ขอดาบเหล็กหน่อย
อยู่ไกลๆอยู่ในนั้นห้ามตกตาย เอาเร็วๆ
ไอ้ฉันจะยืนดูอยู่นิ่งๆเลย อะไรเป็นถ้าเกิดมีอะไรโผล่มาก็จะได้ค่ะ
ไอ้ไม้อันนี้แหละดวงซวยที่สุด ห่างๆไว้เลย อะไรอย่าพึ่งอะไรอย่าพึ่งอย่า ถ้ามี creeper เกิดมาฉัน
เกือบตกไอเวน
เก็บตก อ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยโทษที
ต้องเก็บมีดาบเหล็กด้วยนะ
ถ้าเกิด creeper มาแล้วก็จะตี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 จนมันตกเลย
เฮ้ยไม้เนี่ยเตรียมตัว อะไร โฆษณามาอะไรตอนนี้
Shopee ใจป้ำเติมเงินมือถือให้ฟรี